ค่ะเชิญเข้าไปในงานได้เลยค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ เชิญเข้าไปกินข้าวข้างในได้เลยค่ะ
เชิญครับ หิวข้าวไหมครับ เห็นไหม
เอาอาหารมันเยอะเดี๋ยวมันไม่หมด
อยู่กับใครมันต้องเป็นอย่างนั้น
ไม่มีคนมาเลย
ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อขอเสนอนิทานเรื่องสั้นวันนี้บ้านเลขที่อะไรนี่
บ้านเธอไง
บ้านเลขที่อะไร
เดี๋ยว ถ้าหันไปตรงนั้นน่ะ
บอกได้เหรอ บอกเลขที่ได้เหรอ
ตื่นเต้นนะ
5,000 คนดูค่ะ
ทุกคนอยากรู้ว่าบ้านเลขที่
ได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะเขาวันหวยออกเหรอ
เอ้ยเอ้ยใช่
พูดไม่ได้นี่แบบ
พูดไม่ได้
ไม่ได้
เธอนี่ก็หาแต่เรื่องให้แบบเราแบบว่า
ไลฟ์บิน
อันตรายอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวถามก่อน เบสเคยมาไลฟ์แบบข้างถนนแบบนี้ปะ
ไม่เคย โอ้ยมันก็ไม่ได้ข้างถนนขนาดนั้นหน้าบ้านเขาเรียกหน้าบ้าน
เอา ก็นี่ข้างถนนปะ
ข้างถนนไหมล่ะพวกคุณ
มันในซอยในซอยในซอยหน้าบ้าน
เขาเรียกว่าหน้าบ้าน
ใช่มันก็
บ้านเขาออกจะใหญ่ขนาดนี้ให้เกียรติบ้านเขานะคะ หลังใหญ่มากเลยนี่หนูได้ไปนั่งรอห้อง master room เลยนะ
แล้วเขาก็ไปยึดห้องเราตอนเนี้ย
เอ้ย
เออ โอเคเราจะให้ดูบ้านเลขที่ไหม
ได้แล้วแต่
เผื่อแบบว่าเผื่อเขาอยากไปว่าไปทำอะไรกับบ้านเลขที่อะไรอย่างเงี้ย
บอส
อ่า
เชิญเลยครับ
บ้านเลขที่
คุณ
แป๊บเดียวนะทุกคนอย่าแคปนะ
ก็ present ดิฮะ
บ้านเลขที่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
อ่ะ
78/4
เราก็จะมีรูปนี้เต็มไปหมดนะรูปชี้
ซึ่งบอกทำไมก็ไม่รู้ ซึ่งบอกทำไมก็ไม่รู้
เดี๋ยวก็รู้คืนนี้
เออ
นี่นะครับ
ทำไมวะ มีเรื่องเหรอ
78
ใจไวเลสอยู่
มัน
ติดไหม
จบ
ติดไหมอยู่
ก็อันนี้ไงเผื่อแบบว่า
รอบนี้กระซิบกันไม่ค่อยได้แล้วติดไมค์อยู่
ทำอะไรไม่ได้เลยอะไรนะ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเหรอ มื้อนี้กับพี่น้องกับมื้อนี้เฮากับ
สวัสดีทุกคนที่ผ่านไปผ่านมา
เขาว่าไงบ้างอ่ะขอข้อหนึ่งแชร์ได้ไหมอ่ะ ขอข้อหนึ่งแชร์เราพี่น้อง
ค่ะ
เอาจริงแล้วเรามาอะไรแบบว่าวันนี้เราเป็นแบบ
8,000 คนดูค่ะ
แคมเปญอะไรนะไอ้บีบี
BB Fan Day
แปลว่า
แปลว่าเบสบิ๊กวันของพัดลม
กลับบ้านแล้วกูกลับบ้านเลย
แฟนที่แปลว่าพัดลม
ใช่
อ๋อ
ตรงตัวปะล่ะ
วันพัดลมเหรอ
ตรงชัดเลย
เอ้า ไปอยู่ฟินแลนด์มาแฟนแปลว่าอะไรล่ะ
เออแฟนแปลว่าอะไรคุณต้องเก่งภาษาอังกฤษอ่ะ
พัดลม
ใช่ปะ
พัดลมดี
จ่ายวันของพัดลม
คือเข้าไปคือพัดลมเต็มบ้านเลยเหรอ
ถูกต้องเราไม่ได้เปิดแอร์เราเปิดพัดลมวันเนี้ย
ใช่วัน พัดลม <sighs> รู้สึกว่าเขาก็จะแบบว่า วันนี้เริ่มมีแขกมาเยอะนะ
ใช่
แล้วแบบวันนี้เวลาใครที่แบบว่ามาไลฟ์กับเราใช่ไหม
ครับ
ลูกค้าเราก็จะมีแบบว่า
อะยังไงไปต่อเลยไหม
มีอะไรให้เรากินมีอะไรให้ทานบ้างวันนี้
เราไปต่อเลยไหมอ่ะ
อ่ะตอนนี้แขกรับเชิญ
วันนี้นะคะ
หมื่นคนดูแล้วค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแขกรับเชิญ10,000 คนแล้วนะอ่ะใคร
เดี๋ยวนะ คุณเป็นใครอ่ะ
รู้ว่าถามว่าหนูคือใคร
คุณเป็นใครเนี่ย
โอ้ยมอสฝั่งนี้พัดลมปิวไปอยู่ให้หน่อย
โอ้ ยานแต่บอกถือกมองแล้วเขาต้องอยู่ฝั่งเขาจะมีฝั่งของเขานะเวลาเราจะไลฟ์จะต้องมีฝั่งซ้ายฝั่งขวา อันนี้คือรูปสมัยตั้งแต่ไทยอันนี้
ยาดมฟินแฮงนะคะ
จะลองฟินแหง
เป็นพรีเซนเตอร์
ก็คือเวลาแบบลูกค้ามารอไลฟ์เงี้ยก็วันนี้เราก็จะแบบมีอะไรให้กิน
สมมติว่าถ่ายรูปคู่กับเราเราไม่ว่างก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้
ใช่เราไม่ว่าเพราะเรากำลังหุบปากอยู่ใช่ครับ เราเชื่อเลย
มีตรงนู้นนี่มีตรงนู้นหนุด
เชื่อเลยครับ
ได้ค่ะ
วันนี้คุณติดริบบิ้น
ก็ติดเหมือนกันไง นี่ไง
อ๋อนี่นะครับ
แล้วเราก็มีรูปตรงนี้นะคะ
ชุดดำก็มีอันนั้นชุดฟ้ากับอันนี้ชุดดำ
อันนี้ไม่ได้สำคัญมากที่สำคัญคืออาหาร
โอเคป่ะ
มา
มีอย่างแน่เขามารอบแรกมีอย่างแน่ครับ
อันนี้เป็น welcome drink ค่ะ
welcome drink
ม็อกเทลผลไม้
โอ้
Welcome drink
เราจะชิมได้ไหมฮะ
ชิมได้ค่ะ
ชิมไหม
ชิมได้ค่ะ
โอเค
วันนี้ขอแนะนำเป็นน้ำลิ้นจี่นะคะ
โอ้ยกำลังจะบอกว่าขอลิ้นจี่
ผมปิวผมปิวผมปิว
เออฟิวโอ้ย
ผมปิว
บังลม
มันสำคัญมาก
จับผมนิดนึงผู้ใหญ่
ไม่
สำคัญ
ผมเขาทำมาตั้งแต่6 โมงเช้าไงก็กลัวว่ามันจะแบบว่า
เวอร์เกิน 6 โมงเช้าจะไม่ใช่เธอนะที่แต่งแต่ตี
เอา
4
มาถึง8 โมงเมื่อคืนนี้มีงานอยู่บุรีรัมย์แล้วก็คือ มาถึง8 โมงก็นอน 1 ชั่วโมง
เขาให้ขายหวานๆไม่ใช่เหรอวะทำไมเราตีกันล่ะ
เอาเหรอ โอเคอย่าเพิ่งตีกัน
เออยังไม่ทันได้จบไลฟ์เลย
12,000ค่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนแขกที่มาเจ้าของแบรนด์เอยทีมงานเอยไม่ต้องห่วงว่าไม่มีที่นั่งที่นั่งเราเพียบ
มี นั่งไปเลยครับ
ให้ดูก่อนระหว่างรอน้ำ
ก็คือ ระหว่างเราไลฟ์เนี่ยกินจน
ท้องจุกอะแบบอิ่มอะ
แบบว่า
ขยับไปเรื่อยๆเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเดินกลับมา
โอเค โอเคขยับไปเลยมีอะไรบ้างอีก
อันนี้มี
ขนมหวานเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่
ขนมหวาน โอเอ๋ว
ของโอเอโอเอวหรือเอว
โอเอ๋
โอเอว
ใช่ฉันก็อ่านไม่อันนั้นเหมือนฉันก็เลยไม่กล้าอ่าน
อ๋อ นึกว่าโอเอา
โอเอ๋
เอา
โอเอ๋ว
อีสานหรือเปล่าวะโอเอา
โอเอ๋ว
อ๋อโอเอวเป็นของหวานเนาะ
มีขนมหวาน
ภาษาใต้ภาษาใต้
ภาษาใต้นี่ไงคนใต้คนนั้นนะเขาเป็นคนใต้
อ๋อเป็นอาหารใต้
อันนี้อะไรครับผมเฮ้ยน่ารักจัง
อันนี้เป็น ไก่ทอด ฉันใช่ไหมน่ารัก
ไม่
อุ้ย
เพราะมันเป็นรูปหนูอ่ะเขาชี้ที่รูปหนู
ใช่ครับมาขอดูตรงนี้หน่อยเร็วอันนี้คือจากไหนอ่ะบ้านอะไรอ่ะ
เอ้าบ้านเรานี่ว่ะบ้านคู่บีบี
บ้านคู่บีบี
ใช่บ้านบิ๊กเบสนะคะเป็น
บ้านบิ๊กเบียด
ไก่ทอดแล้วก็มีผลไม้แล้วก็มีโดนัท ใช่สิมันคือโดนัทนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน
เฮ้ย อยากกินน่ะ
กินไหมล่ะ
ไม่เอาทำงานก่อน
เอา กินได้กินไปนั่งบอกไปนั่ง
เฮ้ยมีส้มตำด้วยค่ะบอส มีส้มตำด้วย
ส้มตำไก่ทอดนะครับน้ำจิ้มแจ่ว เนี่ยกินคือหลายแท้
จริง
อันนี้คือมาขายของหรือมากินข้าว
อันนี้คือเหมือนแบบว่าเป็นงานเลี้ยงอะงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่อะไรแบบ
มา งานมหกรรมอาหารยังไงไม่รู้
ถูกต้อง
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็คือข้าวขาหมู
อุ้ย
คากิอะ คากิน่ากินอะ
คากิ ก็คือใครมาก็จะกินข้าวขาหมู
ถูกค่ะใครชอบอะไรก็
และต่อไปครับคืออะไรเอ่ย
ปลากระพงค่ะ
เฮ้ย
กระเพาะปลา
โอ้ ปลากระพงนึ่งมะนาว ผมอยากพาคุณไปกินปลากระพงนึ่งมะนาว
หันไปแล้วมันเป็นปลาไงแล้วมันสี
จาก
มันมีคำว่าปลาเหมือนกัน
น้ำตาลก็เลยพูดว่าปลากระพง
อ๋อโอเค
มันมีคำว่าปลาเหมือนกันให้อภัยเถอะ
ก็คือ อันนี้ใช่ไหมฮะนี่ครับผม
โอ้ยจ้ะ โอ้ยขอบคุณอันนี้คือน้ำลิ้นจี่
อ๋อเขายัดหลอดลงไปด้วยเหรอ
เอาเพื่อความสะอาดเนี่ยค่ะบอส
<laughs>
เดิน ขอบคุณค่ะ
อันนี้คืออะไรนะแบบอย่างก่อนลินจีบอก
น้ำลิ้นจี่
โอ้ลินจีพี่น้องบ้านเปล่าเด้อ
ก็อร่อย
บ้านมีหยังมีแต่อัน บ้านเปล่าๆนะแม่
แอร์เพิ่งติดเมื่อคืนเลย
จริง
แต่ก็มีข่าวดีนะครับผมก็ขอบคุณสปอนใหญ่ด้วยที่แบบว่าติดต่อเมื่อเช้าเลยตื่นขึ้นมาเขาบอกว่าเขาจะแบบ
อะไรสปอนใหญ่คือ
built-in ให้ฟรีทั้งหลัง
หรอ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทุกชิ้นในบ้าน
ก็คือตอนนี้เราไม่ได้ตอนแรกคอนเซปต์เราคือจะปูเสื่อใช่ปะแต่ตอนนี้เรามีโซฟา
ใช่ครับ
มีเก้าอี้บางๆบางๆมีให้เราได้นั่งแล้วนะคะต้องขอบคุณมากไม่งั้นก็คือหนูก็งงอยู่ว่าปูเสื่อแล้วก็สินค้าวางตรงพื้นหรืออะไรแต่ตอนนี้เรามีโต๊ะด้วย
ใช่ครับ จริงๆแล้วเราจะปูเสื่อแต่ว่าพอมาถึงแล้วคือลูกค้าก็ยัด
ใช่
สปอนเซอร์ก็ยัดโซฟามา
เราก็สินค้าที่มามีแต่สินค้าดีๆมีคุณภาพเราก็ถ้ามีโซฟา มีโต๊ะให้เขาหน่อยสินค้าเขาก็จะได้วางดีที่ดีๆดีกว่าเสื่อ
เราไปดูบรรยากาศรอบๆก่อน
โอเคไป
อันนี้ก็ลูกค้าเหรอฮะ โอ้กินเยอะมากส้มตำ
กินเยอะๆนะคะแม่ ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็รักฉันก็หมดใช่ไหม ร้องอีก
อันนี้ก็
อะไรคะ
สนามหญ้าวิ่งเล่นเหมาะสำหรับเด็กก็คือเด็กเวลาเด็กมาก็คือวิ่งได้
ถูกต้อง
แล้วก็มีอันนี้ด้วยเธอ
ขี่หมา จะโชว์ทำไม
มาดูนี่ก่อนมาฝั่งนี้ก่อน
ไปไหนอ่ะต้องดูเดินดูรอบบ้านเลยเหรอ
ชมบรรยากาศรอบบ้านต้นน้อยเขากับเป็นฟิวเปิดบ้านเปิดหยัง
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะ
วิผู้รู้ยังรู้หยังรู้มิแต่อยากเข่าของแอร์ หูจากความลำบากลำบนในเป็นอย่างรู้นี่เฮ้อ
เฮ้ยทำไมมันโล่งมากเลยอ่ะ
ศูนย์เนี่ยวะ คนพี่น้องคุณเท่าไหร่นี่
15,000ค่ะ
15,000 สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
15,000 สวัสดีค่ะอุ้ยโล่งมากเลยค่ะหลังบ้านอ่ะจริงๆไม่ได้วิ่งเล่นแค่หน้าบ้านได้อย่างเดียวนะหลังบ้านก็วิ่งเล่นได้นะเอาจริง
ทำไมครับ
ว่างมากจริง
อันนี้เหมาะสำหรับใครวิ่งครับทุกคนเม้นเข้ามา
กว้าง
เออ
เหมาะสำหรับใครวิ่ง
ให้ใครวิ่งดีนะ
พี่เขาได้ยินเสียงเราใช่ไหม
ได้ยิน
เพราะ
ให้น้องเมสตาหมาหนูที่บ้านหนู
เป็นอย่างต้องแหมต้องเมส
นี่ไงคนพิมพ์ว่าน้องบีทหมดเลย
ก็จะเลี้ยงหมา
เขาว่าอะไรนะฮะ
น้องบีทน้องบีท
นี่ไงเราจะมาตั้งใจเราจะมาไลฟ์อะไร
ทำไมเราไม่เอาเสื่อไปปูวะ
เราจะมาไลฟ์อะไรอยู่ในบ้านเราต้องมาไลฟ์ตรงนี้ดี เธอ
ฉันอุตส่าห์เตรียมพร้อมมานั่งเสื่อแล้ว แต่เฟอร์นิเจอร์เข้าไง นั่งเลยงั้นก็ตรงนี้แหละย้ายมา
เดี๋ยว
<laughs> ก็ย้ายมาดิก็ย้ายมาก็ย้ายของมาละไว้ตรงนี้เลย
เบส เหมาะสำหรับใครวิ่งเล่นครับตรงนี้เหรอฮะ
ทุกคนพิมพ์ว่าน้องบีทหมดเลย
คุณ
คือเอา แล้วกูก็นั่งเปียกๆเนี่ย
ไม่แล้วตากล้องก็ต้องนั่งด้วยตอนเนี้ย
บ้านเราอยู่อย่างเงี้ยแหละครับคนไม่มีอะไรมันก็เป็นบ้านหลังเล็ก
ใช่ค่ะบ้านหลังเล็กๆที่ตอนนี้คนเยอะมากเฮ้ยแต่ว่าจริงๆก็ไม่เล็กนะเพราะว่าหน้าบ้านอ่ะสวนก็ใหญ่ที่จอดรถก็ใหญ่หลังบ้านก็สวนใหญ่
ๆที่คนอยู่เยอะมาก คือทำไมถึงเลือกบ้านไหนรู้ปะ ไม่ได้เลือกที่ตัวบ้านเลย
เพราะมันใกล้บ้านฉัน
เลือก
ก็พูดมาเถอะ เธอฉันมาน่ะ10 นาทีค่ะ15 นาทีเองค่ะ
จริงเหรอ
ก็ตอนเธอหาฉันน่ะคือ 11 โมงใช่ปะ
ก็บ้านหลังเนี้ย
ฉันมาถึงอ่ะ 11:20
บ้านหลังเนี้ยที่ตัดสินใจซื้อภายใน
ใกล้มาก
วันนั้นเลยอันนี้ไม่ใช่แบบคอนเทนต์พูดเพื่อจะแบบอะไรดี
อือฮึ
ก็อย่างที่เห็นแล้วก็ไลฟ์สดเดียวๆแล้วลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไปส่งเบสคำเบสมาแล้วก็แยกกันไปหาพี่เจนนี่ไปวันนั้น
ใช่ไปหา
แล้วก็กลับมาเอ้าแล้วก็เลยอ่านมาบ้านหลังนี้มันจะไม่
ไปรับน้องยูจิ
เอ้าทำไมชอบจังปุ๊บวันนั้นก็ขอซื้อเขาเลยแล้ว
แล้วเลขที่บ้านคือได้ดูป่ะหรือว่า
ไม่ได้ดูบ้านไม่ได้ดูบ้านที่ไม่ได้ดูโหงวเฮ้งเลยรู้สึกว่าแค่ชอบ
ก็คือ 78/4ก็คือเลือกเลย
ไม่ได้ดูฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าไงนะ
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยถูกแล้ว
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยโถ
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยอย่าเป็นอีกคำหนึ่ง
ช่วยกัน
ทำไมอ่ะ
มันไม่ดีเป็นคำที่
อ๋อ
ตอนนี้เราตอนนี้นะเราไม่ได้อะไรนะเราเกรงใจลูกค้าที่มานั่งรอเรามากเลยอะเรา
ไม่เหมาะกับบ้านคน
เหรอ
จะเข้าไปยัง
อืม เอาแล้วเหรอ
ไปไหมเราเริ่มเลยไหม เราเริ่มเลยดีไหมคะทุกคน 15,000
ไม่วันนี้ บีบีแฟนเดย์
หรือว่าทุกคนยังไม่อยากเริ่ม
แฟนเดย์เนี่ย
ทุกคนอยาก
20,000คนดูค่ะ
อ่ะ20,000 คนดูคะเราจะเริ่มเลยไหมคะหรือว่าเรายังจะนั่งเมาท์มอยนะ
อย่าเพิ่งพี่ คือผมจะพูดให้ฟัง
พูดอะไรอีกเรื่องไหนก็พูดไปหมดแล้ว
ที่ซื้อน่ะไม่ใช่เพราะว่าบ้านมันใหญ่ไม่ใหญ่นะ
อ่ะฮะ
ตอนนั้นยังจบไงมันข้ามไป
เขาบอกว่ารอก่อนรอก่อน
คือผมอ่ะผมมองว่า
ครับ
บ้านหลังนี้คือมันกว้างแล้วก็เหมาะสำหรับมันหลายๆอย่างแล้วมันอยู่ใกล้ฟิวเจอร์ คือถ้าเกิดขึ้นไปชั้นสองมองไปเป็นฟิวเจอร์นะ
ใช่เมื่อกี้ออกไปฟิวเจอร์ไม่ถึง10 นาที
ใช่ใช่
พี่
ใกล้ฟิวเจอร์
เดินไปแล้วข้ามมาคือเป็นฟิวเจอร์เลยนะ
ก็คือ
เนี่ยออกหน้าบ้านไปถึงเลย
เป็นโรงแรมโนโวเทล ใช่นี่โนโวเทลตรงนี้ก็เลยซื้อนั่นแหละพี่น้องนี่คือเหตุผลจริงๆเลยไม่เคยคิดอยากจะซื้อบ้านในกรุงเทพไปดูคลิปย้อนหลังพูดไปเยอะมาก ผมจะไม่ซื้อบ้านในกรุงเทพเด็ดขาดครับผมจะเช่าใช่
จริงเหรอพูดออกสื่อเลยเหรอแล้วก็มาซื้อนะ
พูด ซื้อก็ไม่รู้เพราะอะไร
กลืนน้ำลายตัวเองอะสิ
ก็เคยพูดว่าไม่ซื้อเพราะจะเช่าอย่างเดียว ผมคิดว่า ผมจะเช่าอย่างเดียวทีเนี้ยพอ ไม่รู้อะไรเข้าสิงก็คืนก็ คำพูดตัวเองก็เปลี่ยนไปแต่ว่ายอมรับอยู่แต่ว่ามันก็จำเป็นเพราะมันต้องมี
จริงแต่มีเถอะเพราะว่าอยู่กรุงเทพใช่นางมากรุงเทพบ่อยมาก
เพราะว่าเราก็มาทำงานกรุงเทพบ่อยไง
ผมเช่าบ้านหลังเล็กอยู่ตรงเนี้ยอยู่ซอยนี้เอง
อ่า
ฉันเคยมา
แต่ไม่เคยเข้าไปข้างในใช่ไหม
อุ๊ย ทำไมเธอเคยไปล่ะ
อะไรที่ฉันไปรับเธอไง
ทุกคนทำไมเขาเคยไปบ้านกันล่ะ
หนูไปถ่ายรายการค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ ชงอย่างเดียว
<laughs> ชงเก่ง
ชงซะละ
แต่เหตุผลคือ มันกับไกลบ้าน เกาน้ำหละกะ ไกลบ้านบ้านเพื่อนน้ำสีนา
เขาบอกว่าไม่มีอะไรเข้าสิงค่ะมีแต่คำสิง
ทำไมถึงไปเรื่องเข้าสิงเมื่อกี้พูดเรื่องอะไร
ไม่รู้